勝負だクロノス。天才ゲーマー M の力を見せてやる。ハイパー大変身。
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอดมินอุตแกของเพจอุตแกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Toku Hero Profile อีกแล้วนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็แน่นอนครับเราจะมารีวิวตัวไหนไม่ได้กันนอกจาก Mask Rider Ex-Aid Muteki Gamer นั่นเองครับ ซึ่งเป็นร่างสุดยอดของ Mask Rider Ex-Aid นั่นเองครับ โดยเพิ่งฉายมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง แต่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ว่างทำคลิปก็เลยไม่ได้ทำก็ช้าหน่อยนะขอโทษครับ ซึ่ง Mask Rider Muteki นะครับปรากฏตัวครั้งแรกตอนที่36นั่นเอง ซึ่งแปลงร่างโดยใช้ไฮเปอร์มุเทคิกาแชทนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องของที่มาของร่างนี้นะครับก็คือ Mask Rider Chronos นะครับหรือก็ที่แปลงร่างโดยดันมาซามุเนะซึ่งก็คือพ่อของดันคุโรโตะหรือ Mask Rider เกนมูนั่นเองครับ ซึ่งโครโนสเนี่ยมันมีความสามารถหยุดเวลาแล้วมัน มีความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้นั่นเองครับทำให้คุโรโตะเนี่ยต้องพยายามคิดค้นกาแชท ไฮเปอร์มุเทคิอันนี้มาครับเพื่อมาจัดการกับโครโนสนั่นเองครับ ซึ่งโครโนสเนี่ยบอกเลยว่ามันวางแผนเก่งมาก คือไม่ว่าเอมูหรือพาลาจะวางแผนอะไรมา มันก็สามารถรับมือได้หมดครับ เช่นแผนแรก คือจะให้โครโตะเนี่ยไปสิงในไดรเวอร์ของโครโนสนะ ใช้คำที่อัปรีมาก แต่ก็ถูกโครโนสดักทางไว้โดยโครโนสทำให้เบรฟนะครับกลายมาเป็นพวกของตัวเองโดย ให้ข้อเสนอกับเบรฟว่าถ้าเกิดช่วยเขาเนี่ยจะยอมพาแฟนสาวของเขากลับมาให้ เขาก็เลยยอมเป็นพวกกับโครโนสโดยจำเป็นนั่นเองครับ หรือพาลาเนี่ยเอาไวรัสของเกมเดอุสนะครับมายิงใส่ไดรเวอร์ทำให้ไม่สามารถใช้ความสามารถหยุดเวลาได้ แต่ก็ถูกดักทางไว้โดยที่โครโนสเนี่ยเรียกคิริยะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับคิริยะกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์เลเซอร์เทอร์โบนั่นเองครับ ซึ่งไอ เลเซอร์เทอร์โบเนี่ยมีความสามารถในการลบไวรัสได้ทำให้เอมูนะครับต้องพึ่งมูเตคิกาแชทอย่างเดียวนั่นเองครับ ซึ่งพอคุโรโตะคิดค้นเสร็จนะครับ พวกเอมูครับก็เอากาแชทเนี่ยไปจัดการกับโครโนสทันทีครับ แต่ในจังหวะที่เอมูกำลังใช้ครับ มันก็เกิดเหตุขัดข้องครับทำให้ไม่สามารถใช้มูเตคิได้ ไอ้คุโรโตะ หรือเกนมูนะครับที่เห็นว่าเอมูมันใช้ไม่ได้ก็เลยใช้เองแล้วกันซึ่งก็ขอบอกก่อนว่าการใช้เนี่ยมันออกแบบมาให้เอมูใช้เองโดยเฉพาะนะแต่ถ้าเกิดคนอื่นใช้เนี่ยความสามารถมันจะคือให้พลังอะไรเทียมทานได้ภายใน10 ปีครับซึ่งพอคุโรโตะใช้ครับแน่นอนครับโครโนสก็หยุดเวลาไว้ครับแต่ว่า เกนมูก็สามารถขยับตัวได้ครับซึ่งทำให้โครโนสนี่ถึงกับตกใจเลยนั่นเองครับ แล้วไม่รู้ว่าด้วยความเห่อของใหม่อะไรครับคุโรโตะเลยอวดสรรพคุณของมูเตคิว่าเป็นเกมที่ไม่สามารถทำร้ายตัวละครหลักได้เอาง่ายคือมึงเป็นอมตะนั่นเอง ซึ่งเมื่อโครโนสได้ยินอย่างนั้นครับ มันก็หมดเวลา10 วิของการแชทพอดีครับโครโนสเลยหยุดเวลาขโมยการแชทไปครับ โคตรอนาถหลังจากนั้นครับเมื่อมาคุยกันครับทำให้รู้ว่าเหตุผลที่เอมูใช้มูเตคิไม่ได้เพราะว่า เอมูนะครับเสียพลังของเกมเมอร์อัจฉริยะเอ็มไปนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เอมูเนี่ยได้ใช้ความสามารถ reprogramming นะครับยิงใส่พาลาทำให้ความสามารถของเกมเมอร์อัจฉริยะเสียไปด้วยนั่นเองครับ เอมูนะครับเลยออกอุบายนะครับบอกพาลาดว่าจะส่งพาลาดเนี่ยครับเข้าไปอยู่ใน driver ของ โครโนสนั่นเองครับแต่ความจริง ไม่ใช่ครับพอไปเอาเข้าจริงๆครับเอมูครับฉีดเอาพาลาดเข้าร่างกายทำให้เอมูครับเข้าสู่บุคลิกของเกมเมอร์อัจฉริยะนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับคิริยาครับได้บอกโครโนสเอามูเตคิกาแชทให้เขาแล้วเขาจะจัดการเอ็กเซครับ คิริยานะครับก็ได้ส่งมูเตคินะครับให้กับเอมูนั่นเองครับซึ่งแล้วคิริยาก็ได้บอกว่าที่เขาอยู่กับโครโนสมันก็เป็นแค่เรื่องหลอกลวงนั่นแหละความจริงเขาอ่ะ มีจุดประสงค์อย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหลังจากนั้นครับเอมูจึงได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์เอ็กเซมูเตคิเกมเมอร์เข้าต่อสู้โครโนสจนชนะได้เองครับ ซึ่งเรามาดูความสามารถและรายละเอียดของ มูเตคิกันนั่นเองครับโดยมูเตคินะครับเป็นตัวละครลับ5ดาวนั่นเองครับ5ดาวไงครับ ดูจำนวนดาวบนตัวครับบนอกกับไหล่ครับจะเป็นบนอก3ดาวไหล่อย่างข้างละดาวนั่นเองครับ และอีกอย่างครับความสามารถที่เด็ดที่สุดของตัวนี้ครับคือ มีพลังไร้เทียมทานครับและสามารถอยู่ได้เกิน10วิคือไม่มีเวลาขีดจำกัดอะไรครับและสามารถขยับตัวได้แม้จะถูกโครโนสหยุดเวลานั่นเองครับ โดยมีความสูงทั้งหมด217 เซนนะครับและมีน้ำหนัก119 กิโลกรัมครับโดยพลังต่อยกับพลังเตะครับจะเป็น128 ตันที่มันเยอะกว่าคูกะ Ultimate Form อีกเลยเนี่ย <laughs> คือแบบโอ้คูกะเอ้ยไปมาแล้ว ซึ่งความเร็วของมันนะครับเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับ สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว100 เมตรในภายใน 0.128 วินาทีครับ และความสามารถของมันนะครับไม่สามารถมีใครเทียบเคียงได้นั่นเองครับและท่าไม้ตายของร่างนี้นะครับก็คือ Hyper Critical Spark นะครับโดย เอมูนะครับจะกดไปที่มูเตคิกาแชท1ทีครับ แล้ว เอางี้ดีกว่าผมให้ไปดูคลิปโอเคคลิปมา
その程度の攻撃が効くと思ったか？
โอเคครับ เห็นความเกลียดของท่านี้หรือยังครับ ถ้าใครไม่ get นะครับ ผมจะอธิบายให้ครับ คือท่านี้นะครับ จะเป็นการ Rider Kick ใส่ฝ่ายตรงข้ามรัวๆครับ ซึ่งในการ Rider Kick นะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้รับ damage อะไรทั้งสิ้นครับ แค่จะสะกิดนิดหน่อยครับ แต่พอ Rider Kick เสร็จครับ พอ Rider Kick เสร็จครับ damage ทั้งหมดที่ถีบไปทั้งหมดนะครับ จะรวมมาภายในคราวเดียวกันนั่นเองครับ นึกไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงหมัดตะปูของโทริโกะนั่นเองครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การรีวิว Mask Rider Ex-Aid มุเทคิเกมเมอร์นั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นร่างที่เท่อยู่นะ ผมชอบมากเลย <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอจบการรีวิวไปที่ตรงนี้ครับ see you เจอกันคลิปต่อไป แล้วก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนว่าไม่รับการขออะไรทั้งสิ้นเพราะช่วงนี้งานเยอะมาก โอเคนะ บ๊ายบาย see you คลิปนี้สั้นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่มีลงเนาะ บ๊ายบายครับ เจอกัน เย้